พาไปดูกีฬาเทควันโดกันบ้างค่ะ ในศึก แบงค็อก เวิลด์ เทควันโดกรังด์ปรีซ์ ชาเลนจ์วันสุดท้ายนักกีฬาไทยน่าเสียดายไม่มีเหรียญเพิ่มค่ะ การแข่งขันเทควันโดแบงค็อกเวิลด์เทควันโดกรังด์ปรีซ์ ชาเลนจ์จัดกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ วันสุดท้ายนักกีฬาไทยลงสนาม แปด คนนะคะ พาไปดูรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง ไทยส่งแข่งขัน สี่ คนค่ะ ฝ่ายหญิงน้องขนมจีบณัฐกมลวาสนารอบ สิบหก คนเอาชนะมาโอนิชิดะจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ ยกผ่านเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายไปแพ้ให้กับคิมยูจินมือสองของรายการ ดีกรีแชมป์โอลิมปิกปารีสเกมเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เป็นรองแชมป์โลกในปีนี้จากเกาหลีใต้ด้วย ขนมจีบแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง ยกค่ะ ส่วนรุ่นน้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัมชาย ไทยส่งแข่ง สี่ คนด้วยกันค่ะ ผลงานของน้องแตงโม ธนาธรแซ่โจ ถือว่าทำผลงานดีที่สุดนะคะ ผ่านเข้าถึงรอบ แปด คนสุดท้าย แต่ก็ต้องไปจอดป้ายค่ะ หลังจากแพ้ให้กับเอนริเก้ มาเกส โรดริเกส เฟอร์นันเดส มือหนึ่งของรายการ เป็นแชมป์โลกในปีนี้ด้วยค่ะ น้องแตงโมแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง ยกนะคะ ทางด้านภาพรวมคุณธนทิตรัตบุตร เลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ท่านก็เปิดเผยค่ะว่าการจัดคราวนี้สหพันธ์เทควันโดโลกได้ชื่นชมไทยอย่างมากเลยนะคะ บอกว่าจัดได้ยอดเยี่ยมมากๆ เทียบเท่ามาตรฐานโลก ซึ่งสหพันธ์ก็อยากจะให้เราจัดอีกค่ะ ในแมตช์ชิงแชมป์โลกหรือว่าเวิลด์กรังด์ปรีซ์ซึ่งเป็นรายการใหญ่ขึ้นนะคะ เรื่องนี้ทางสมาคมบอกว่ารับไปพิจารณา และอาจจะนำมาหารือกันภายในสมาคมต่อไปค่ะ
ก่อนอื่นใดเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับเสียงชมจาก The World Taekwondo นะครับรวมถึงท่านประธานสหพันธ์โลกเองก็ได้มาแล้วก็ได้กล่าวชื่นชมการจัดงานของของประเทศไทยนะครับที่จัดได้ดีมากๆนะครับมาตรฐานโลกเลยนะครับท่านคงเห็นในภาพข่าวที่ออกไปนะครับก็ท่านก็บอกว่าอยากจะให้เราจัดอีกนะครับในแมตช์ใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะแมตช์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์โลกหรือว่าเป็นเวิลด์กรังด์ปรีซ์ในครั้งหน้านะครับก็ทางสมาคมเองเนี่ยก็รับไปพิจารณานะครับก็ อาจจะมีการหารือกับท่านนายกสมาคมแล้วก็อาจจะได้เห็นการแข่งขัน ระดับโลกแบบนี้เกิดขึ้นอีกในประเทศไทยนะครับในปีต่อๆไปครับ
สำหรับรายการต่อไปของทีมเทควันโดไทยเรานะคะ จะลงแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ค่ะ จัดกันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะคะ วันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาคมนี้